สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงหยันวิทยาคาร ดิฉันนางสาวชาลิสา มณีโชติ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิทยาศาสตร์ชีวะ ได้รับมอบหมายจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ออกฝึกประสบการณ์ระหว่างเรียนณสถานศึกษา เป็นระยะเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 พฤศจิกายน 2567 โดยอยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาและครูพี่เลี้ยง ทั้งนี้ได้รับมอบหมายภาระงานตามมาตรฐานคุรุสภา 3 ด้าน ได้แก่ 1. มาตรฐานความรู้และประสบการณ์ 2. มาตรฐานการปฏิบัติงาน 3. มาตรฐานการปฏิบัติตน ซึ่งมีเกณฑ์การประเมินไม่ต่ำกว่าเกรด C และใช้คะแนน 90 ในระดับ A ดังมีรายละเอียดตามหนังสือการส่งตัวและสมุดบันทึกการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนี้ค่ะ ความสามารถพิเศษของดิฉัน ด้านการกีฬา ด้านแอปพลิเคชัน เช่น Canva ค่ะ 3. ด้านการมีจิตสาธารณะค่ะ การฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ ดิฉันมีอุดมการณ์คือ การนำความรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ ไปพัฒนาให้มีคุณภาพต่อไปยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ของดิฉันเป็นครั้งแรก ดิฉันจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์จากท่านในการปฐมนิเทศ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ